ครับก่อนอื่นก็ขอกราบสวัสดีครับผมพบกับผมเช่นเคยครับหนึ่งพากินครับผม วันนี้มีภารกิจครับ ต่อหัวเสือครับอยู่ตรงนี้ครับนี่ครับ มีภารกิจเนาะวันนี้ มีเจ้าของบ้านให้มาเอาออกเนาะอยู่ ใกล้ร้านโรงจอดรถเขานี่เนาะครับเนาะ ก็มาดูแล้วครับรังก็ค่อนข้างที่ใหญ่อยู่ครับพอสมควร อ๋อนี่ครับอยู่ตรงนี้ครับผมไปครับไปดูกันครับผม นี่ครับผม ตอนนี้ครับรอให้แม่เขาบิน ก่อนนอนเนี่ยครับ เห็นไหมครับนี่ครับ รอให้ค่ำมืดตาสักหน่อยนะครับเนาะ มาดูไว้แล้วครับนี่ครับรูเขาอยู่ตรงนี้นะครับผมนี่ครับ นี่ครับ แต่ผมจะซูมให้ดูแป๊บนึงครับนี่ครับนี่ครับเมฆ หลังก็พอสมควรอยู่ครับเนาะ ก็ภารกิจนี่ครับผมเดี๋ยวมาเอากันครับกลางคืนเนาะแม่เขาก็ยังไม่เข้าจากรังดีเนาะครับเนาะ รอสักแป๊บครับรอสักแป๊บ ก็ ประมาณทุ่มกว่าๆเนาะมืดตาแล้วครับมาดูครับผม นี่ครับ เขาได้เขารู้เลยเนาะครับเนาะนี่ครับ นี่ครับผม นี่ครับผม ได้ข่าวแม่เขาได้ข่าวหมดเลยเนาะครับเนาะ ตรวจสอบดูครับผม นี่ครับ นี่ครับผมเห็นไหมครับ นี่ครับ ซูมเข้าไปใกล้ๆเลยครับผม แล้วก็จะได้ทำการ นะครับ ให้เขาล้างดีๆ เนาะ นี่ครับเหมือนเดิมครับน้ำมันครับน้ำมันเบนซินด้วยครับนี่ รอสักพักครับผมให้เขาล้างดีๆเนาะ พออยู่กิ่งไม่ใหญ่เท่าไรครับเดี๋ยวใช้กรรไกรตัดเอาเลยครับผม
อะไรดูหน่อย
นี่ครับรูเขาก็ค่อนข้างที่จะไม่ใหญ่เท่าไรเนาะ ทำนี้ขนาดนี้ก็น่าจะจุกอยู่ครับ นี่ครับ นี่ครับแม่เขายังอยู่ครับนี่ครับต้องรอให้แม่เขาคอยมดเนาะ ให้แม่เขาล้างให้มดครับ
ให้เมียมันเขาล้างหมดก่อนเนี่ย
ครับผม เราก็ค่อยทำการ ย้ายเนาะขอแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวจะเป็นอันตราย ครับสังเกตดูที่รูเขานั่นแหละครับผม ดูเขาประมาณนี้ครับ รอแป๊บครับรอแป๊บ นี่ครับก็เทพอสมควรนะครับ น้ำมันเนาะ ถ้าใส่หลายก็อย่างว่าแหละครับเดี๋ยวเขาจะ ตายเนาะครับเนาะ นี่ครับผมพอแล้วกันครับผม นี่ครับเราก็ชุบไว้นี่แหละครับผม นี่ครับ ชุบไว้เลยครับผม นี่ครับเข้ามาฟังเลยครับนี่ครับ นี่ครับ ก็จะประมาณนี้เนาะ รอแป๊บครับรอแป๊บเดี๋ยวก็เงียบเสียงเนาะ นี่นะครับผมเดี๋ยวก็เงียบเสียงมาแล้วมันนั่นแหละครับ เดี๋ยว มันมีหัวอะไร เริ่มแล้ว เริ่มสลบ นี่นะครับคนไหนที่จะรอดออกมาได้เนาะ นิดหน่อยครับผม รอให้เขาเงียบเสียงนะครับเนาะ นี่ครับเสียงก็ค่อนข้างจะเงียบเลยเนาะ นี่ครับผม นี่ครับผม ตัวไหนที่ ลักลอบออกมาได้ก็ ปล่อยเข้าไปเนาะ นี่ครับผม หลังก็สวยอยู่ครับนี่ครับ หัวได้ครับผม โอ้ตัวทีตัวไปทีแล้วครับย้อนแสงอ่ะนี่ครับ หลังก็จะประมาณนี้ครับผมที่สวยเลยครับ นี่ครับ ยังไงก็ฝากด้วยนะครับผมคลิปนี้ครับฝากติดตามนะครับผมหนึ่งพาหากินครับผมเจอกันคลิปหน้าครับรอแป๊บ